สวัสดีค่ะ ลูกค้าจำรัสงานสตางค์แท้งานทำเองทุกขั้นตอนมาแล้วจ้า ลูกค้าจ๋าวันนี้เปิ้ลมาพร้อมกับพลอยแท้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นแหวนผู้หญิงนะคะ เป็นมินิมอลนะคะ ลูกค้า จะมีแหวนผู้ชายมาแค่สี่วงนะคะ เริ่มจากวงแรกเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นแหวนบุษราคำเจียเหลี่ยมนะคะ เป็นทรงกลมค่ะลูกค้า ตัวนี้พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ห้าสิบเอ็ดค่ะ ราคาสามร้อยยี่สิบบาท ส่งฟรีปลายทางพื้นที่ห่างไกลบวกห้าสิบบาทนะคะ แคปภาพได้เลยค่ะ ไซส์ห้าสิบเอ็ด ราคาสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า สอง แปด เจ็ด แปด นะคะ วงที่สองค่ะ บุษราคำแท้เหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าจ๋า แต่ตัวนี้นะคะ บ่าแหวน มีเพชรสวิตประดับให้นะคะ ลูกค้า บุษราคำแท้วงนี้พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ห้าสิบเก้าค่ะ ตัวเรือนทำจากเหรียญสตางค์เก่าแท้นะคะ งานทำเองลูกค้าจ๋างานไม่ได้ชุบค่ะ ตัวนี้พร้อมส่งไซส์ห้าสิบเก้าแคปภาพได้เลยนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ วงที่สามค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานไพลินนะคะอ้อไม่ใช่ค่ะ ลูกค้าเขียวส่องนะคะ ขออภัยค่ะ ตัวนี้เป็นเขียวส่องแท้ค่ะ เขียวส่องบางกระจะนะคะ ลูกค้า ตัวเรือนเป็นแบบเดียวกันกับตัวนี้นะคะ ลูกค้า แบบเดียวกันค่ะ น้องเขาเป็นเขียวส่องนะคะ สีเข้มนิดนึงค่ะ ลูกค้าจ๋าสีเข้มนิดนึง พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ห้าสิบเจ็ดค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางเหมือนกันค่ะ แคปภาพได้เลยค่ะ ไซส์ห้าสิบเจ็ดค่ะ วงต่อไปค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยมากๆทรงแหวนสวยมาก ลูกค้าจ๋าน่ารักมาก ตัวนี้เป็นทับทิมแท้นะคะ เจียเหลี่ยมสวยงามค่ะ สีสวยค่ะ สีสว่าง ประดับเพชรสวิตให้นะคะ บ่าแหวนข้างละสามเม็ดนะคะ ลูกค้าจ๋า เงาเงาวาวเลยนะคะสำหรับเพชรสวิต วงนี้พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ห้าสิบแปดค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งไซส์ได้นะคะ มีในสต็อกเยอะอยู่นะคะ ลูกค้าตัวนี้งานมีในสต็อกนะคะสำหรับวันนี้คือพร้อมส่งไซส์ห้าสิบแปดนะคะ ราคาเบามากๆนะคะ ลูกค้าวงนี้ ราคาสามร้อยหกสิบบาทส่งฟรีปลายทางค่ะ สามร้อยหกสิบบาทส่งฟรีปลายทาง พลอยแท้แต่ราคาเบาๆนะคะ ลูกค้าจ๋า ต่อไปจ้าลูกค้า ตัวนี้ทับทิมแท้สีแดงนะคะ ตัวนี้ตัวเม็ดทับทิมแท้จะใหญ่กว่าเม็ดเมื่อกี้นิดหน่อยนะคะ ตัวนี้พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ห้าสิบสี่ค่ะลูกค้า มีประดับเพชรสวีทข้างละหนึ่งเม็ดนะคะ รูปทรงแหวนสวยค่ะ ด้านข้างเป็นทรงหัวใจขออภัยค่ะ ด้านข้างเป็นหัวใจนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ ลูกค้าจ๋า สำหรับลูกค้าที่ชอบใส่งานมินิมอลนะคะ ลูกค้า ตัวนี้กำลังงามเลยนะคะ พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ห้าสิบสี่ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท อุ้ยเบามากค่ะ ลูกค้า สามร้อยห้าสิบ บาท แคปภาพได้เลยนะคะ วงต่อไปนะคะ ลูกค้า ตัวเรือนตัวนี้มีพลอยมาให้สองแบบสองอ่า ให้เลือกสองไซส์เลยนะคะ วงแรกค่ะ ลูกค้าเป็นพลอยเขียวสองแท้นะคะ เขียวสองแท้เจียเหลี่ยมค่ะ ลูกค้า ประดับเพชรสวิตข้างละสองเม็ดนะคะ ตัวเรือนสวยงามค่ะ งานไม่ได้ชุบนะคะ ตัวเขียวส่องไซส์ห้าสิบห้าค่ะ ลูกค้าราคา สามร้อยเจ็ดสิบ บาท สองวงนี้คนละราคานะคะ ขายตามพลอยนะคะ พลอยตัวนี้เป็นเจียเหลี่ยมจะแพงกว่านะคะ ลูกค้า แคปภาพวงนี้ก่อนได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจเป็นสีเขียวส่องไซส์ห้าสิบห้า ราคา สามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นทับทิมแท้หลังเบี้ยค่ะ สีสวยๆเลย สีสว่างนะคะ สำหรับลูกค้าที่บอกว่าอุ๊ยฉันมือดำอะกลัวใส่ไม่สวย ลูกค้าจ๋าถ้าเป็นทับทิมสีนี้คือใส่แล้วนิ้วขาวนะคะ เป็นสีสว่าง พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ห้าสิบหกนะคะ วงนี้ สามร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีปลายทางค่ะ แคปได้เลยนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีปลายทางไซส์ห้าสิบหกนะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า สอง แปด เจ็ด แปด ค่ะ วงต่อไปค่ะลูกค้าจ๋า ตัวนี้เป็นทับทิมแท้หลังเบี้ยนะคะ เม็ดข้างใส่เป็นสีแดงทับทิมให้นะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ห้าสิบสองค่ะ พร้อมส่งไซส์ห้าสิบสองค่ะ แคปได้เลยนะคะ ราคา สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ลูกค้าตัวนี้ แบบเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะคะ แต่อันนี้เป็น ไพลินหลังเบี้ยนะคะ ตัวนี้เป็นไพลินแท้หลังเบี้ยค่ะ ลูกค้าจ๋า ไพลินแท้หลังเบี้ย พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ สามร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ไซส์ห้าสิบสี่ วงต่อไปเป็น ทับทิมแท้นะคะ ตัวนี้สีออกชมพูนะคะ บ่าแหวนจะต่างจากตัวเมื่อกี้นะคะ ก็คือว่าใส่เป็นเพชรสวีทให้นะคะ ลูกค้า อันนี้ให้ดูความแตกต่างหน่อยนึงนะคะ ความแตกต่าง แตกต่างกันตรง ตัวประดับนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นสี สีแดงทับทิม ตัวนี้เป็นเพชรสวีทนะคะสำหรับตัวประดับให้นะคะ ลูกค้า วงนี้ พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ ทับทิมแท้หลังเบี้ยพร้อมส่งห้าสิบสี่ค่ะ แคปได้เลยนะคะ อีกวงค่ะ ลูกค้าตัวนี้ทับทิมแท้เหมือนกันค่ะ แต่ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า ใส่เป็นเจียเหลี่ยมให้นะคะ สีสวย ตัวนี้เป็นเจียเหลี่ยมสีสวยเลย สามร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ลูกค้าส่งฟรีปลายทางค่ะ พร้อมส่งอยู่ที่ ไซส์ห้าสิบเก้านะคะ วงนี้ใหญ่นิดนึงนะคะ ไซส์ห้าสิบเก้าจ้า วงต่อไปเป็นเขียวส่องนะคะ เขียวส่องแท้ตัวตัวนี้ สวยค่ะ ลูกค้าเป็นหลังเบี้ยนะคะ หลังเบี้ยค่ะ พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ห้าสิบแปดนะคะ หลังเบี้ยไซส์ห้าสิบแปด สามร้อยเจ็ดสิบบาท ส่งฟรีปลายทางค่ะ อันนี้จะให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ลูกค้าให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่า เผื่อลูกค้าจะได้ตัดสินใจถูกนะคะ เขาเป็นงานตัวเดียวกันห้าวงเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าห้าวง ทุกวงมีความแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้เป็นเขียวส่องหลังเบี้ย ตัวนี้เป็นทับทิมเจียเหลี่ยมค่ะ ทับทิมหลังเบี้ยนะคะ ประดับเพชรสวีทไพลินหลังเบี้ยค่ะ ตัวนี้เป็นทับทิมหลังเบี้ย ประดับแดงทับทิมนะคะ ลูกค้าจ๋า สวยๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แคปภาพ แอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า สอง แปด เจ็ด แปด นะคะ อาจจะวางไว้ที่เดิมเนาะ วงต่อไปค่ะ ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะคะ รูปทรงคล้ายกันค่ะ ลูกค้า แต่ว่า เพชรสวิตจะใหญ่กว่าตัวพลอยแท้ก็ใหญ่กว่านะคะ ตัวนี้เป็นไพลินแท้หลังเบี้ยค่ะ ลูกค้า วงนี้พร้อมส่งอยู่ที่ ไซส์ห้าสิบเอ็ดค่ะ พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ห้าสิบเอ็ดนะคะ ราคาสามร้อยแปดสิบบาทค่ะ แคปภาพได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ ไซส์ห้าสิบเอ็ดเป็นไพลินนะคะ ตัวนี้มีมาสองวงนะคะ อีกวงหนึ่งเป็นทับทิมแท้เจียเหลี่ยม สวยมากลูกค้าสีสวยมากๆนะคะ วงนี้ขออนุญาตนะคะ ลูกค้าจ๋าราคาสูงกว่าวงเมื่อกี้นิดหน่อยนะคะ ทับทิมตัวนี้จะแพงกว่านะคะ ลูกค้าพร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ห้าสิบห้าค่ะ ราคาสี่ร้อยแคปภาพได้เลยนะคะ ไซส์ห้าสิบห้าราคาสี่ร้อยค่ะ เป็นทับทิมเจียเหลี่ยมสวยค่ะ ทับทิมแท้จากจันทบุรีนะคะ ลูกค้าจ๋า วงต่อไปค่ะลูกค้า ตัวนี้ใส่เป็นเพชรสวีทเม็ดใหญ่นิดนึงนะคะ ลูกค้า ตรงกลางนะคะ เป็นทับทิมหลังเบี้ยค่ะ ตัวทับทิมหลังเบี้ยตัวนี้นะคะ ลูกค้าอาจจะกลมก็ไม่กลมเนาะจะไข่ก็ไม่ไข่ค่ะ ออกลีลีนิดๆนะคะ ลูกค้าจ๋า เม็ดจริงสีแดงสวยเลยนะคะ มีสองวงค่ะ ลูกค้าจ๋า วงนี้ไซส์ห้าสิบหกนะคะ แล้วก็อ่าวงนี้ไซส์ห้าสิบหกวงนี้ไซส์หกสิบนะคะ สวยค่ะ พร้อมส่งนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ไซส์ห้าสิบหกกับไซส์หกสิบนะคะ ลูกค้าแคปภาพได้เลยนะคะ ราคาสี่ร้อยบาทค่ะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้า ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า สอง แปด เจ็ด แปด จ้า อ่ะ อันนี้จะเป็นแบบผู้หญิงอีกหนึ่งแบบนะคะ ลูกค้า ตัวนี้มีเพชรล้อมนะคะ แล้วก็มีเพชรตรงบ่าแหวนด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นเตยคู่นะคะ ฝังแบบเตยคู่ให้ค่ะ ไพลินตัวนี้นะคะ อยู่ที่ไซส์หกสิบสามค่ะ ลูกค้าจ๋า ไซส์หกสิบสามค่ะ ราคาสี่ร้อยบาทค่ะ แคปภาพได้เลยนะคะ ไซส์หกสิบสามราคาสี่ร้อยบาทค่ะ เป็นไพลินนะคะ อีกวงค่ะ แบบเดียวกันนะคะ ลูกค้า แต่ตัวนี้จะเป็นทับทิมแท้เจเหลี่ยมนะคะ ให้ไปในราคาเดียวกัน ลูกค้าสวยมากค่ะ สวยจริงๆค่ะ ราคาสี่ร้อยเท่ากันนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวทับทิมเจียเหลี่ยมตัวนี้ไซส์ห้าสิบเก้านะคะ พร้อมส่งไซส์ห้าสิบเก้า แคปภาพได้เลยนะคะ สวยมาก ต่อไปเป็นแหวนคุณผู้ชายนะคะ ขออนุญาตมีแหวนคุณผู้ชายวันนี้มีมาแค่สี่วงนะคะ ลูกค้าจ๋า เริ่มจากวงนี้เป็นพลอยแท้นะคะ เป็นไพลินแท้บางกระจะนะคะ ลูกค้าคือสวยมาก ผิวเนียนสวยค่ะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้เป็นลายไทยนะคะ ลวดลายสวยชัดเจนนะคะ ลูกค้าพร้อมส่งอยู่ที่ไซส์หกสิบสอง ราคาห้าร้อยบาทส่งฟรีปลายทางค่ะ แคปภาพได้เลยนะคะ ไซส์หกสิบสอง ห้าร้อยบาทส่งฟรีปลายทางค่ะ ลูกค้าจ๋า ลายสวยๆเลยค่ะ วงต่อไปนะคะ ลูกค้าอันนี้มีแปลกมาอยู่หนึ่งวงนะคะ ตัวนี้เป็นนิลนะคะ ลูกค้า เป็นนิลอัดนะคะ สวยมาก ประดับเพชรสวิตให้นะคะ ลูกค้าทั้งตัวล้อมทั้งตัวขาแหวนนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนิลตัวนี้พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์หกสิบเอ็ดค่ะ ไซส์หกสิบเอ็ด ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ส่งฟรีปลายทางแคปภาพได้เลยนะคะ เพชรสวิตสวยมากค่ะ ลูกค้า ประดับเพชรสวิตเงาเงาวาวกันเลยนะคะ ต่อไปลูกค้าจ๋าวงนี้ลูกค้าอย่าพลาดเลยนะคะ อย่าพลาดสำหรับวงนี้เลยนะคะ เพราะไพลินแบบนี้นะคะ นานๆเปิ้ลจะได้มาทีนะคะ สีสวยขนาดนี้ลูกค้าจ๋า ตัวนี้สีสวยมากๆค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ ตรงนี้นะคะ เราทำเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมนะคะ ลูกค้าจ๋าตรงนี้เป็นรูปทรงหกเหลี่ยมนะคะ ล้อมไข่ปลานะคะ เม็ดยอด ฝังหนามเตยให้แน่นๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวเรือนตรงนี้เป็นเหลี่ยมนะคะ สวยๆเลยลูกค้า ตัวนี้พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์หกสิบเอ็ดค่ะ พร้อมส่งไซส์หกสิบเอ็ด ราคาหกร้อยห้าสิบนะคะ ขออนุญาตขายราคานี้นะคะ เพราะว่าไพลินแต่ละเม็ดราคาไม่เท่ากันนะคะ เม็ดนี้สวยมากๆนะคะ ราคาหกร้อยห้าสิบค่ะ ไซส์หกสิบเอ็ดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจแคปภาพได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า สอง แปด เจ็ด แปด ค่ะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ จำรัสงานสตางค์แท้ค่ะ ตัวนี้เป็นทับทิมแท้แอฟริกานะคะ สีไม่แดงนะคะ ลูกค้าเป็นทับทิมที่สีเหลืองนวลนะคะ ตัวเรือนนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นลวดลายมังกรทั้งวงเลยนะคะ ลวดลายมังกรนะคะ ลายสวยค่ะ วงนี้ไซส์หกสิบนะคะ ลูกค้าพร้อมส่งไซส์หกสิบค่ะ ราคาหกร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางค่ะ สวยๆค่ะ งานขัดเงาๆเลยนะคะ ลูกค้าเห็นเงาๆแบบนี้คือขัดเงานะคะ ไม่ได้ชุบจ้ะ งานทางร้านของเรานะคะ ขายแบบขัดเงาไม่ชุบนะคะ ขายแบบเหรียญสตางค์เก่าแท้ไปเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า แคปภาพได้เลยนะคะ ไซส์หกสิบค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาชมวิดีโอของเปิ้ลนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าขอบคุณมากๆเลยที่สนับสนุนทางร้านขอบคุณที่ทักเข้ามาพูดคุยนะคะ ลูกค้าจ๋าพูดคุยสอบถามได้แอดไลน์มาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า สอง แปด เจ็ด แปด ค่ะ สนใจวงไหนก็แคปภาพสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สมมุติว่าลูกค้า อยากได้แบบนี้แต่เป็นพลอยสีอื่นสอบถามได้ค่ะ พูดคุยกันนะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ ขอจบคลิปนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ